เครื่องบินรบเครื่องยนต์ไอพ่นในปัจจุบัน มักมีความสามารถที่หลากหลาย ทำหน้าที่ได้หลากหลายบทบาท และปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลาย แต่จะมีเครื่องบินรบที่สามารถทำได้หลากหลายบทบาทบางแบบ ที่โดดเด่นในบทบาทการเป็นเครื่องบินโจมตีมากกว่าบทบาทอื่น พวกมันโดดเด่นด้วยความสามารถในการบรรทุกอาวุธโจมตีภาคพื้นได้เป็นจำนวนมาก ส่วนอาวุธรบอากาศสู่อากาศ อาจจะมีไว้สำหรับใช้ในการป้องกันตนเองเท่านั้น พวกมันมีความเร็วสูง สามารถเจาะทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศและโจมตีศัตรูได้ โดยไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือของเครื่องบินคุ้มกัน Jaguar Jaguar ถูกสร้างขึ้นเป็นเครื่องบินราคาประหยัด แต่มีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม มันได้รับการยกย่องอย่างมากในสงครามอ่าวในด้านความน่าเชื่อถือ และถือว่าเป็นอาวุธที่มีความสำคัญมากแบบหนึ่งในสงครามอ่าว Jaguar ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่น2เครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 1,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้สูงประมาณ 14,000 เมตร มีพิสัยบินไกลสุดประมาณ 1,900 กิโลเมตร มันมีจุดแข็ง 7 จุด ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้ 2 ลูก จุดแข็งที่เหลือสามารถบรรทุกอาวุธอากาศสู่พื้นได้เป็นน้ำหนักรวม 4,500 กิโลกรัม และรองรับการใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ Mirage 2000 ND Mirage 2000 ND เป็นรุ่นย่อยของ Mirage 2000 ถูกปรับปรุงดัดแปลงให้สามารถทำการรบอากาศสู่พื้นได้ดีขึ้น และสามารถทำการรบด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้ แม้ว่าภายนอกของ Mirage 2000 ND และ Mirage 2000 จะคล้ายกันมาก แต่รายละเอียดภายในนั้นแตกต่างกัน Mirage 2000 ND ได้รับการปรับปรุงเสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงสร้างเครื่องบิน มีการติดตั้งเรดาร์ที่ทันสมัย ซึ่งใช้สำหรับติดตามภูมิประเทศ การนำทาง และการทำแผนที่ภาคพื้นดิน และยังสามารถติดตามภูมิประเทศได้ แม้ว่าจะทำการบินด้วยความเร็วสูง Mirage 2000 ND ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่น1เครื่องยนต์ ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้สูงประมาณ 18,000 เมตร มีพิสัยบินไกลสุดประมาณ 3,400 กิโลเมตร Mirage 2000N จะสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้ 2 ลูก ใช้สำหรับป้องกันตนเอง และสามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่พื้นหัวรบนิวเคลียร์พิสัยกลางได้ 1 ลูก ส่วน Mirage 2000D จะสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้ 2 ลูก ใช้สำหรับป้องกันตนเอง และสามารถบรรทุกอาวุธอากาศสู่พื้นได้หลากหลายรูปแบบ โดยสามารถบรรทุกอาวุธได้เป็นน้ำหนักรวมประมาณ 5,000 กิโลกรัม JH-7 JH-7 มีรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายกับเครื่องบิน Jaguar มาก แต่จะโดดเด่นด้วยการมีโครงสร้างเครื่องบินที่แข็งแรงและมีน้ำหนักเบา ส่งผลทำให้ JH-7 สามารถแบกน้ำหนักอาวุธได้เป็นจำนวนมาก JH-7 ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่น2เครื่องยนต์ ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 1,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้สูงประมาณ 16,000 เมตร นอกจากขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ใช้ในการป้องกันตนเอง JH-7 สามารถบรรทุกอาวุธอากาศสู่พื้นได้เป็นน้ำหนักรวม 9,000 กิโลกรัม Su-24 Su-24 เป็นเครื่องบินโจมตีเพดานบินต่ำพิสัยไกล มีลักษณะภายนอกคล้ายกับ F-111 ของสหรัฐอเมริกา โดดเด่นด้วยปีกทรงเรขาคณิตแบบแปรผันได้ ทำให้สามารถบินได้ดีที่เพดานบินต่ำด้วยความเร็วสูง Su-24 รุ่นแรกๆนั้นไม่อาจเทียบได้กับเครื่องบินรบจากตะวันตก แต่ภายหลังได้มีการพัฒนา Su-24 อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้มีขีดความสามารถสูงขึ้นมาก ส่งผลทำให้ Su-24 ยังคงเป็นกำลังรบที่สำคัญของรัสเซียในปัจจุบัน แม้ว่าจะเป็นเครื่องบินที่ประจำการในกองทัพมาอย่างยาวนาน Su-24 ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่น 2 เครื่องยนต์ ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เพดานบินสูง และประมาณ 1,300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เพดานบินต่ำ มีพิสัยบินไกลสุดประมาณ 2,700 กิโลเมตร มันมีจุดแข็ง 9 จุด นอกจากขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ใช้สำหรับป้องกันตนเองแล้ว มันยังสามารถบรรทุกอาวุธอากาศสู่พื้นได้หลากหลายรูปแบบ โดยมันสามารถบรรทุกอาวุธได้เป็นน้ำหนักรวมประมาณ 8,000 กิโลกรัม และรองรับการใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ Tornado Tornado เป็นเครื่องบินที่ประจำการในกองทัพมาอย่างยาวนาน แต่มันก็ยังคงถูกพัฒนาและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในปัจจุบันมันยังคงเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยมากแบบหนึ่งของยุโรป มันมีจุดเด่นตรงที่มีปีกทรงเรขาคณิตแบบแปรผันได้ ทำให้สามารถบินได้ดีที่เพดานบินต่ำด้วยความเร็วสูง Tornado ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่น 2 เครื่องยนต์ ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เพดานบินสูง และประมาณ 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เพดานบินต่ำ มีพิสัยบินไกลสุดประมาณ 3,900 กิโลเมตร มันมีจุดแข็ง 7 จุด สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้ 2 ลูก ใช้สำหรับป้องกันตนเอง และสามารถบรรทุกอาวุธอากาศสู่พื้นได้หลากหลายรูปแบบ โดยสามารถบรรทุกอาวุธได้เป็นน้ำหนักรวมประมาณ 9,000 กิโลกรัม และรองรับการใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ Su-34 Su-34 เป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ถูกนำเข้าประจำการในช่วงปี 2014 มันมีลักษณะภายนอกคล้ายกับเครื่องบินรบรัสเซียรุ่นก่อนๆ เช่น Su-27 และ Su-30 แต่จะโดดเด่นด้วยห้องนักบินที่มีการจัดตำแหน่งที่นั่งของนักบินทั้งสองนายให้นั่งเคียงกัน ด้านหน้าของเครื่องบินจึงมีลักษณะค่อนข้างแบน Su-34 ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่น 2 เครื่องยนต์ ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 1,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้สูงประมาณ 17,000 เมตร มีพิสัยบินไกลสุดประมาณ 4,500 กิโลเมตร มันมีจุดแข็ง 12 จุด นอกจากขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ใช้สำหรับป้องกันตนเอง 2 ลูก มันยังสามารถบรรทุกอาวุธอากาศสู่พื้นได้หลากหลายรูปแบบ โดยสามารถบรรทุกอาวุธได้เป็นน้ำหนักรวมประมาณ 8,000 กิโลกรัม F-15E F-15E เป็นเครื่องบินที่สหรัฐอเมริกานำเข้าประจำการทดแทน F-111 ที่ถูกมองว่าล้าสมัย F-15E ยังคงมีรูปลักษณ์และมีขีดความสามารถเช่นเดียวกับ F-15 รุ่นอื่นๆ มันเป็นเครื่องบินรบที่มีความเร็วในการบิน และความเร็วในการไต่ระดับที่น่าเหลือเชื่อ แต่สิ่งที่ทำให้ F-15E แตกต่างจาก F-15 รุ่นอื่นๆ นั่นก็คือ มีการติดตั้งเรดาร์แบบใหม่ และมีโครงสร้างเครื่องบินที่แข็งแรงมากกว่า F-15 รุ่นอื่นๆ ถึง 2 เท่า ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่สามารถบรรทุกอาวุธได้มากที่สุด เป็นลำดับต้นๆของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังมีระบบทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยมาก F-15E ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่น2เครื่องยนต์ ทำความเร็วได้สูงสุด 2,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้สูงประมาณ 18,000 เมตร มีวิสัยบินไกลสุดประมาณ 3,900 กิโลเมตร F-15E สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิด โดยมันสามารถบรรทุกถังเชื้อเพลิงภายนอก และอาวุธหลากหลายรูปแบบได้เป็นน้ำหนักรวมประมาณ 10,400 กิโลกรัมเลยทีเดียว